สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่องของติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official คือเก่าเหมือนเดิมแม่ลูกแล้วแล้วพร้อมที่จะออกไปนะคะ
ไปหาเอาหนางานดีกว่า
ขอบคุณ อ่า พี่ฮักเสียงเงินเนาะพี่สาวเนาะ
ปิดเลย
เพิ่นให้ที่พักเพิ่นจองที่พักให้เพื่อที่สิ
ง่วงมานอนเลย โอ้กะลาบอกสี่โมงกว่าเลยไหมคุยไหม
ได้ไปละรีบนะลูก
หาอะไรแม่
เป็นหยังบัดนี้เรียกค่าแขวบ่
อืมหารีบแล้วรีบมันเขาไปติดรีบเนี่ยแสบอ่ะ
โอ้ย
ลิขสิทธิ์เด้อเพลงสิริพร
ก็เกิดปัญหาว่าลืมบ่ได้
เนี่ยแฮงมาลองอยู่แฮงติดกว่าเก่า บางหันมันก็ได้ยินหน่อยๆบัดนี้มันได้ยินคักบัดนี้ ติดคักกว่าเก่าอีก
เออ ไปขึ้นรถเลย
สตาร์ทรถให้ลูกเถอะแม่มโอ้ยรถกู
รถเมาเมา
ไปกินเราไปกินในงานผมแต่ฉันไปกินแล้วมันก็สิถุงอะ
แฟนเขาเราได้ไหม
โอ้ยจะยังบ่ให้ข่อยบ่ให้พื้นที่ข่อยจักเม็ดเลยเนาะ <laughs> โอ้ยเว้ย
พูดไปแล้วนะจะได้ปะ
ได้ค่ะ
จีบขาเหมี่ยมซะ
ก็ขาสั่น
เป็นไงคะหลับฝันดีไหม
นอนสบายสบาย
สบายแล้วผู้ลางคนว่าหลับโอ้ยมาบัง
สบายค่ะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า เจ็บเจ็บท้อง
ไปขี่บ่
หิวข้าวค่ะ
โอ้หิวข้าว
หิวอีกเหรอตื่นขึ้นกับแม่นหิว
พูดแล้วพูดแล้วว่าได้โอกาสเด้อ
มาเบิ่งเจ้าของ
เออเออ
เปิดไฟกันอื้อหน้าที่ว่าการ
วันนี้หนึ่งทุ่มเรามีอะไรคะแม่
ฮะ
มีอยากคุยอยากเคลียร์ทั้งเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจค่ะ
ทุ่มหนึ่ง
ฝากติดตามค่ะกะจิเคลียร์ประเด็นมีพ่อโจ
ชึบฟึบ
เอาไป
ค่าอันนี่ตั้งสามร้อยไหม
มาจำบ่ห้องหนึ่งบ่ค่ะ
มาจำ แม่น
ป๊าด
มาจำกุญแจของละสามร้อยแต่ว่าค่าห้องหกร้อยบาท
ต้องขอบคุณอ่าแม่ฮักเชียงยืนเนาะเพิ่นให้ที่พักเรา
แม่ฮักเทียงยืนขอบคุณนะคะ
แล้วก็เลี้ยงอาหารต่างๆอยู่ อั่นหยังเกาะ
กูทอง
กู่ทอง
ร้านขนมจีน
ร้านขนมจีนกู่ทอง เลี้ยงเกียเฟียมามอย่างดีขอบคุณหลายๆก็แล้วกัน
แปลว่าอะไรวะเรียงเกียร์เฟียมา
พี่หยังเกาะแม่อะไรนะ
แม่ไม่ออกนาม
เออเราบอกออกมา
แม่ฮักเครื่องยืนเชียงแม่นบ่คะเชียงยืนแม่นบ่
แม่ฮักเชียงยืนเชียงยืน เชียงยืน
จ้ะมีโอกาสไว้พ้อกันอีกเด้อค่ะแม่
ถ้าหากว่าพี่สาวแม่ติ๋มเนาะ อันพี่ฮักที่เพิ่น support ที่หลับที่นอน อ่า โรงแรมอะไรนะ ไดฟูกุ อิชากาเดะ
Birthday แม่ตาย้อนหลังหน่อยสิ
อ่า แม่ตา แม่ตา แม่ แม่ตา แม่รักแม่ติ๋มบ่คะ
แม่นแม่ฮักหนูนำพร้อม
ที่เพิ่นเกิดวันที่ยี่สิบสองบ่คะ
บ่แม่นแม่ฮักแม่ ลูกฮักแม่
อ๋อลูกรัก
อ๋อ
แม่ฮักหนูนั่นแหละ
แม่ตา ก็วันเกิดหนูขออวยพรย้อนหลังค่ะ ขอให้แม่ตาสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ บ่มีโรคบ่มีภัย อยู่ดีมีแรงแล้วก็ร่ำร่ำรวยรวยค่ะ อยู่กับหนูโดนโดน Happy Birthday นะคะ ย้อนหลังค่ะ
มื้อมื้อนี้ก็อย่าลืมซื้ออั่น อั่นวิตามินซีนำพร้อม
วิตามิน
วิตามินซีด้วยแล้วเด้อมื้อนี้
กระเป๋าน้อยนี่พกดี
กระเป๋าได้มาจากไสนั่น
ได้มาจากแม่นั่นล่ะ
งมๆเซาๆอยู่สิเอาก็บ่เอาเพราะว่าหมดเงินหลายแล้ว
แม่นค่ะ
ถ้าไม่ซื้อมาขายนี่โอ้ย
เดี๋ยวเรา
ของเล่นน่ะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวหน้าเราไปกันกะนำของเล่นมาไลฟ์ขาย
บาร์บี้หนูอยู่ไสหนิ
บาร์บี้อยู่ห้องไหม
มันเลยสิเหงา
อยู่ห้องค่ะบ่ได้เอามานำ
ไผเหงาเจ้าของหั้นล่ะเหงา ตัวเองนั่นแหละเหงา
อันกางเกงหนูซื้อมาร้อยห้าสิบมื้อวานนี้แม่นบ่ที่หนูบอก เออ มื้อก่อนน่ะ มื้อคืนก่อน
เออ
มันแตกดากหนู แตกเป้า
มันว่ามันแตกตั้งแต่ที่แรกพู้นบ่น้อ
อืม
เจ้าของบ่เบิ่งเย็นอยากเย็นดากซุยๆบ่
บ่ค่ะ คันพ่อปุ้ยบ่ท้วงหนูก็บ่รู้
เออ เพิ่นยังว่าพ่อเพิ่นเว้าหยอกอยู่ติ
หนูบ่เลยหยอก
อืมขอบคุณทุกกำลังใจก็แล้วกันเนาะผู้ให้กำลังใจมามื้อแลงนี้ก็อยากคุยอยากเคลียร์บ่ทุ่มหนึ่งก็ทุ่มครึ่งนี่เด้อพี่น้องเด้อต้องเข้ามาเบิ่งแล้วล่ะ อยากคุยอยากเคลียร์ไปค่ะ นอนซื่นบ่หั้น
ซื่นอยู่ค่ะแม่
เอาจักก่อนดูอะเอาเร็วๆๆๆโอ้ยเดชายจากสุญญาไร้สันพันคง
สุญญาและอีสานบ้านโคง อยู่ที่หัวลำโพงหนูจากแฮปปี้เสียงหนูสถานีรถรวมความเว้าจังลา
ความเว้าซอ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณอุ๊ยพู้นน่ะ
เอ๊ะใครกินไดฟูกุ
เออๆๆๆๆ
ขอบคุณค่ะ
หิวข้าวพอดี
บ่ค่ะมันมีแป้งมันเหนียวตั่วหนูต้องกินนำมื้อคืน ต้องกินตอนบ่ได้ร้องเพลง
อืม
นี่ช็อกโกแลตหนูจองช็อกโกแลต
เป็นละหกร้อยนี่บ่แพงเลย
แพงค่ะ
ตอนแรก ตอนแรกนึกว่าอุ๊ยถ้ารู้ขนาดนี้ต้องสิบ่ ห้องละแปดพันปกติ
คิดว่าประมาณ
ห้องก็กว้าง
เออ
บ่แปดร้อยก็พัน
กว้าง
มันเตียงคู่ไง
แอร์ แอร์ก็เย็นเย็น
นอนได้สามคนน่ะ ถ้าแบบว่ามาด้วยกัน หูจังสี่เนี่ยบอกเล่าว่าคันหูว่าเตียงคู่หูสิบอกเล่าเอาห้องเดียวก็ได้ค่ะแม่
เปิดห้องเดียวก็พอ
เราบอกยังไงห้องนอนสบายสบาย
คลิปนี้อั่นลูกตาได้มาเห็นคลิปกับลูกสาวอวยพรย้อนย้อนหลังเนาะค่ะ
เอาวันเกิดแล้วบ่
วันที่ยี่สิบสองเมษาว่างหั้นค่ะ
วันเกิดเราตั้ง ยี่สิบสองจนผ่านแล้ว
เอาบ่ บ่ได้คิดพ้อ
จนผ่านแล้วเราก็บ่ได้เบิ่งก็ขอโทษขอโพยเด้ออวยพรย้อนหลัง
ฮะ อิหยังก่อแม่
ฮะ
ขอโทษขออภัย
ขอโทษที่อวยพรย้อนหักมันลืม
ขอโทษขอโพยบ่แม่นโพยเลขเดะ
โอ๊ยนั่นมันคือหยังแม่
คือเหล เป็นคำเว้า เว้าแบบไปซื่อ
ขอแม่ติ๋มก็ขออวยพรย้อนหลังกันแล้วกันเนาะให้มีความสุขหลาย ๆ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ให้คุณยายหายวันหายคืนค่ะเนาะขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันเนาะอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดซับตะไคร้
กด Subscribe
สับข่าสับใบมะกรูดต้มต้มยำ หิวข้าว
วันนี้ที่เชียงยืนนะคะ
เชียงยืนจั่งใดย่างตลาด
โอ้ยย่างตลาด โอ้ย
เฮาเนี่ยพักอยู่เชียงยืน
เออเนาะย่างตลาด โอ้ยจะแม่นว่าไปวันนี้อยู่ย่างตลาดพี่น้อง แก่ข้าวแก่ข้าว
โอ๊ยตัวนี้มอนเนาะม่วนเนาะ
ขอบคุณค่ะ